โอ้ยช่วงสิ้นเดือนแบบนี้เหมือนสิ้นใจเลยค่ะทุกคน อยากกินของหรูๆแต่ต้องอดใจเอาไว้ก่อน สามีเจ๊หมูก็เลยเสนอทำเมนูยาใจช่วงสิ้นเดือน ด้วยเมนูน้ำปลาพริกจัดไปเลยสี่สูตรสี่สไตล์ ราดไข่ต้มกินกับข้าวสวยก็คืออร่อยฟินหนำใจเวอร์ บอกเลยค่ะว่าสี่สูตรเนี่ยบอกเลยนะว่าเด็ดมาก ถ้าพร้อมแล้วไปจดสูตรแล้วก็เข้าครัวพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มจากนำหอมแดงมาซอย ซอยเป็นชิ้นเล็กๆได้เลยนะ หอมแดงซอยเราจะนำไปใส่น้ำปลาพริกสูตรที่หนึ่งของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ต่อมาค่ะนำกระเทียมที่ได้แกะเปลือกออกแล้วมาฝานให้เป็นชิ้นบางๆเลยนะ กระเทียมที่เราฝานไว้ก็จะนำไปใส่น้ำปลาพริกสูตรที่หนึ่งเหมือนกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนเลยจ้ะ จากนั้นนำพริกเขียวที่เราได้ล้างทำความสะอาดดีแล้วมาซอย น้ำปลาพริกจะขาดพริกไปได้ยังไงล่ะคะ ซอยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปพักใส่ถ้วยแยกเตรียมไว้ก่อนค่ะ ต่อไปค่ะนำพริกแดงที่เราได้ล้างดีแล้วมาซอยเหมือนกันเลยนะ ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็สามารถกะปริมาณใส่ได้ตามใจชอบเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ เราไปเริ่มทำน้ำปลาพริกของเรากันเลยค่ะ มากันที่สูตรแรกกันก่อนค่ะทุกคน ใส่น้ำปลาลงไปก่อนเลยจ้ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็ค่อยๆคนให้น้ำตาลทรายพอละลายนะ จากนั้นค่อยๆใส่พริกแดงที่เราได้เตรียมไว้ลงไป แล้วก็ใส่พริกเขียว หอมแดงซอย กระเทียม บีบมะนาวลงไปเล็กน้อยเพื่อเพิ่มรสชาติและก็ความหอม จากนั้นคนคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน น้ำปลาพริกสูตรแรกค่ะทุกคนจะคุ้นเคยกันดีเลยนะ เรียบร้อยแล้วก็ไปเริ่มทำสูตรที่สองกันเลยค่ะ สูตรที่สองเราจะเริ่มด้วยเทน้ำปลาลงไป ตามด้วยพริกป่น ผงนัว น้ำตาลทราย ตามด้วยความเปรี้ยวแซ่บจากมะนาวค่ะ บีบลงไปได้เลยเรียบร้อยแล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันดี เสร็จแล้วจ้าน้ำปลาพริกสูตรที่สองของเราไปต่อกันที่สูตรที่สามกันเลยค่ะ เทน้ำปลาลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย ผงนัว กระเทียมสับ พริกเขียว บีบมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวซี้ดลงไปอีกสักเล็กน้อย จากนั้นปิดท้ายด้วยผักชี และก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน ก็เป็นอันเสร็จไปอีกสูตรหนึ่งแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วเราไปเริ่มทำสูตรสุดท้ายของเรากันเลย เทน้ำปลาลงไปจ้ะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ จากนั้นค่อยๆคนให้น้ำตาลปี๊บพอละลาย ให้เข้ากันกับส่วนผสมที่อยู่ในถ้วย และก็พริกป่นค่ะใส่ลงไป สูตรนี้จะเพิ่มความนัวด้วยกระเทียมเจียว และก็ปิดท้ายด้วยผักชีค่ะ คนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมในถ้วยเข้ากันดี ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งสี่สูตรน้ำปลาพริกของเรา ช่วงสิ้นเดือนแบบนี้ได้เมนูน้ำปลาพริกทานกับไข่ต้ม แล้วก็ข้าวสวยร้อนๆ ก็ฟินไปอีกแบบสไตล์บ้านๆแล้วยิ่งมีสูตรเด็ดให้เลือกกินถึงสี่แบบ แค่นี้คนอยู่ง่ายกินง่ายอย่างเราก็มีความสุขแสงออกปากแล้วค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมจดสูตรไปทำตามกันดูนะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ